สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางมอนเตอร์ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะคะ ดอกหนาๆ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อมือสองนะคะ สวยๆนะคะ ดอกยางหนามากๆเลย แลกเทิร์นล้อเดิมฟอร์ดนะคะ นี่ล้อเดิมฟอร์ดขอบ สิบหก นะคะ มาเสริมหล่อเป็นออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ สอบถามได้ที่ ศูนย์เก้าเก้า นะคะ สามห้าสี่ สี่สี่หกแปด นะคะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย สามารถนำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ สวยมากๆเลย ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้ นี่แวะมาอุดหนุนที่ร้านนะคะ นี่ มารับออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก สวยๆนะคะ อีกหนึ่งชุดค่ะ
ได้กินนี่รถเพิ่นแหละแม่
เจ้ อ๋อ
โอ้ตายรถตู้
ฮะ นี่ ล้อมือสองนะคะ มีให้เลือกอีกหลายชุดเลย จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ อีซูซุนะคะ ก็มีนะคะ ชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาพร้อมยางบิสโตน สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่เส้นสีชัดเจนเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ